เวลาฉันพูดเนี่ย เธออย่าไปเล่าให้ใครฟังอะ เข้าใจไหม เวลาฉันพูดเธออย่าไปเล่าให้ใครฟัง ฉันพูดให้ฟังเนี่ยแต่ว่าเธออย่าไปเล่าให้คนอื่นฟังแต่เข้าใจที่ฉันพูดไหม คือว่า ฉันจะบอกเธอจริงๆนะ ประมาณสักกลางปีนี้เนี่ย อนาคตผู้นำประเทศสมมติประเทศหนึ่งก็ไม่มีแล้ว ประมาณสักกลางปีนี้อนาคตของโคตรพ่อผู้นำประเทศสมมุติประเทศหนึ่งก็ไม่มีแล้ว เพราะคดีมันเข้มงวดมาทุกคดี ไอ้ที่ชะล่าใจปีกกล้าหนักขาสั่น ไอ้ที่ปากกล้าเนี่ยนะปากกล้า ขาสั่น ขาสั่นเหมือนคนบ้า เหมือนคนบ้า มีคนบอกว่าไม่เล่าค่ะอยู่คนเดียวกูไม่ได้เล่าเรื่องผี ไม่เล่าค่ะอยู่คนเดียวฉันไม่ได้เล่าเรื่องผีซะหน่อย เธอแต่จะว่าไปถ้าเกิดนั่งตรงนี้แล้วก็ นั่งตรงนี้นะ นั่งตรงนี้นะ ดู เชี่ยกูหลอนกูหลอนกูไปแล้ว กูหลอนของกูเองแหละกูไปแล้ว กูไปแล้วฉันจะบอกพวกเธอนะว่า ปีหน้าเนี่ย ทุกคนที่ใช้ชีวิตเนี่ยพวกเธอจะต้องมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะ ฉันจะบอกพวกเธอเลย ใครทำธุรกิจให้ระมัดระวังเรื่องการลงทุนใครเป็นนักการเมืองให้ระมัดระวังเรื่องการปรับครม.และการเปลี่ยนแปลง ใครเป็นนักข่าวให้ระมัดระวังเรื่องการถูกเลิกออฟ ออกจาก พนักงานใครที่เป็นแม่ค้าให้ระมัดระวังการ ขาดทุนใครเป็น นักธุรกิจ SME ให้ระมัดระวังการจะต้องชำระภาษีเพิ่มขึ้น ใครเป็นนายกรัฐมนตรีให้ระมัดระวังคดีที่อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญ ใครเป็นพ่อนายกรัฐมนตรีให้ระมัดระวังคดี112ใครเป็นหัวหน้า กุ๊กไก่ให้ระมัดระวัง คดีอั้งยี่ซ่องโจร และ112ตามนั้นนะ ปี68ดร.มัลลิกาไม่ใช่หมอดูแต่ขอทำนาย และคาด วิเคราะห์สถานการณ์ว่าเป็นอย่างนั้น เธอมันมีเรื่องดราม่า มันมีเรื่องดราม่าที่ อีพี่อ้วนภูมิธรรมรัฐมนตรีกลาโหมอะ ซึ่งรักษาการนายกซึ่งนายกไปญี่ปุ่น อีพี่อ้วนภูมิธรรมก็เลยไป เป็นประธานเขาดาว ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งซึ่งทั้งหมดไม่ใช่งบประมาณแผ่นดิน มันรู้สึกว่าเป็นงานของห้างเป็นงานของพวกภาคเอกชนเขาทำกัน ปรากฏว่า อีห้างก็คงเชิญ นายกและนายกก็คงมอบให้ภูมิธรรม ภูมิธรรมก็เลยไปเป็นประธาน คำถามก็คือไอ้พวก FC ของลิซ่า FC ของพวกนักร้องอะไรต่างๆก็เลยแอนตี้ คือมึงไปทำไม มึงรู้จักลิซ่าหรือเปล่าและเพลงอะไรที่มึงเต้นได้ <laughs> ชลาเต็มเวทีไปทำไมก็เลยคนชราขึ้นเต็มเวทีไปหมด มันก็เลยทำให้เวทีของลิซ่ากลายเป็นเวทีที่ไม่ใช่คอนเสิร์ตเขาดาว เป็นคอนเสิร์ตคนชราขึ้นเวที
อุ้ยเนี่ย
ขึ้นอย่างนี้เลยนะเท่าที่ผมดูนะอย่างนี้เลย
มันขึ้นอย่างได้ยังไงอะคุณวีระ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
คุณงงไหม
ไม่งงผมไม่งงผมไม่งงผมรู้แต่ว่าผม
เพราะว่าหลังเลือกตั้งนี่อกหักเพราะรักพลเอกประยุทธ์มากเป็นอยู่คนเดียวแล้วมีแต่คนถล่มว่าฟองสนามทั้งนั้นเลยนะเพราะว่ารอดตายเพราะโควิดไง
เออเออเออ เออเออ
แล้วก็คิดถึงคุณอนุทินด้วยว่าใครจะด่าใครจะว่าไงพารอดตายเพราะโควิดเราก็เป็นคนมีความกตัญญูกตเวที
เออ เออเออเออ
ค่ะ
อันนี้
เป็นยังไงคะเป็นยังไง
เป็นคนดีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเหรอ
เออ
หลังจากสรุปง่ายๆเลย
เอาสรุปเลย
ไม่สรุปละหลังจากต้องผ่านปรากฏการณ์ต้องคราบคาพิจารณาให้เสียดายคือหลังเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 66 ลาออกจากทุกตำแหน่งทางการเมืองตามด้วยพระภูบาลให้สถานยศเงินทอง
อืม อืม
เป็นองคมนตรีและรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดสูงสุดไหม
สูงสุด สูงสุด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 
เป็นพระยาหรือยังหรือเจ้าพระยา
เจ้าพระยาแล้ว
จริงหรือเปล่า
ปฐมจุลจอมเกล้าเจ้าพระยาอยู่แล้ว
คุณอนุทินเจ้าพระยาด้วยเหรอ
ยังคุณจุเดียนทุติยะ
เหรอ
เออทุติยะ
โอ้พลเอกประยุทธ์เป็นเจ้าพระยาแล้วเหรอ
เออจริงๆก็ต้องเป็นเจ้าพระยาแล้ว
เป็นนาไหนน่ะ
ไม่รู้อะก็จำไม่ได้แล้ว
นาหมื่นใช่ไหม
ค่ะ
จับตาปรากฏการณ์สำคัญทางทักษาจร1 ปี
เออ
ระหว่างวันเกิดที่ 21 มีนา 68 ถึง 21 มีนา
69 เออ
69 ตำราบอกหากมีเชื้อสายจะได้กินวงเล็บนั่งเมืองอันนี้ตำราทักษาไปเถียงตำราหรือเป็นเจ้าได้สถาปนาเป็นคนธรรมดาจะได้เป็นพญาพานทอง
อืม อืม
คำถามวันนี้คืออะไรที่ท่านยังไม่ได้บ้าง
เออเดี๋ยว
เราทิ้งไว้ไม่ใช่เรื่องของ
เราทิ้ง
ค่ะ
เราถึงเวลาเรารอดู
เออไม่ใช่เรื่องเรา ไม่ต้องเรื่องเรา
คนอื่นอยากรู้อีกไหมคะ
เน้นไปที่ 19 พฤษภาถึง 24 สิงหา 2568 มีเกณฑ์ซ้อนเข้ามาคือซ้อมรับปรากฏการณ์ท่านทายหมายได้เพลิดเพลายศเงินทองเสียอะไรไปได้กลับมาท่านจะได้อะไรกลับมาเนี่ย
ไม่รู้
ตั้งแต่ 5 พฤษภา เดี๋ยวนะ เนี่ยตั้งแต่ 19 พฤษภา
อืม
ถึง 24 สิงหา 68 น้อง
โอเค
ค่ะ
นุ่น
ค่ะ
ต้องคอยจับตาดู
จับตาว่าเสียอะไรไปได้กลับมา
โอเค
เสียอะไรไปบ้างอะ
ไม่รู้ เมื่อกี้พูดถึงท่านอดีตนายกประยุทธ์จาก
อ่ะ
ฟองสนาน คุณพี่ฟองสนาน คือพี่ฟองสนานเขาไปดูแม่นจริง แต่ว่าพี่ฟองสนานเขาไม่ได้เดา เขาเปิดดูดวงตามตำรา เพราะฉะนั้น ฟองสนานเป็นหมอดูที่เชื่อถือได้เพราะว่าเขาเปิดดูว่า ตำราเขาเขียนว่ายังไงอ่านตามตำรา แต่ไม่มีการเดาบอกว่า มีคนเขามา มีพระพายมากระซิบและพระพายบอกว่า1 2 3 4 5อีนั่นน่ะหมอดูเดา พระพายบ้านพ่อมึงสิ แต่พี่ฟองเนี่ยเขาเป็นหมอดูแบบ เปิดดูดวง ตามวันเดือนปี เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงคนละแบบกันกับหมอดูที่เดาสุ่ม พี่ปองเขาแม่น นายกลาหยุด6 วันไง นายกเนี่ย เขาลาวันที่27แล้วก็ลาวันที่ เขาลาวันที่27แล้วเขาถือว่าเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดเขาและ27เป็นวันศุกร์ใช่ไหมศุกร์ เสาร์เป็นวันหยุดของเขาเสาร์ อาทิตย์29 30ลาวันที่30อีกวันหนึ่งเพื่อจะได้ไม่ขั้น เป็นแพ็คยาว6 วันไปเที่ยวญี่ปุ่น